ขับขี่คล่องตัว ดีไซน์สวยงาม สปอร์ตหรูหราต้องยกให้คันนี้เลยค่ะ ต้องคันนี้เลยค่ะ เบนซ์ GLA 200 W156 ค่ะ คันนี้เป็นรถปี 18 นะคะ สีเทาเบาะดำค่ะ ไมล์วิ่งน้อยมาก ๆ เลยนะคะ เพียงแค่ 25,331 กิโลเท่านั้นค่ะ เครื่องยนต์ 4 สูบ 1,600 ซีซี 156 แรงม้าค่ะ และคันนี้นะคะเจ้าของลำดับเดียวค่ะ เดี๋ยวเหน่งจะพาไปชมข้างในนะคะว่าภายในจะสวยงามขนาดไหน เรามาเริ่มต้นที่เบาะก่อนเลยแล้วกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ พร้อมกับทรงสปอร์ตสีดำ และภายในเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มปรับต่างๆ พร้อมใช้งานค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ และพื้นที่เก็บสัมภาระข้างหลัง สามารถขยายโดยการพับเบาะเป็นแนวราบได้นะคะ ค่ะ คันนี้ขายเพียง 1,380,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับรับประกันหลังการขาย 1 ปี หรือ 25,000 กิโลค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาหาเราได้นะคะ ที่เบอร์ตรงนี้เลยค่ะ